สวัสดีครับพี่น้องครับ เรามาถึงตอนสุดท้ายของ คิว แอนด์ เอ Question and Answer ปุจฉาวิสัชนาของ Westminster นะครับ หัวข้อที่ ยี่สิบแปด ที่เกี่ยวกับเรื่องของการยกชู หรือการได้รับเกียรติของพระเยซูนะครับ เนื้อหาสาระหลักในวันนี้เกี่ยวข้องกับความสำคัญครับ ความสำคัญของการเรียนรู้หลักข้อเชื่อข้อนี้ที่เรียกว่า พระเยซูได้ทรงรับการยกชูขึ้นแล้ว การยกชูนั้นยังคงเป็นเช่นนั้นตลอดไป การที่พระเยซูไม่ได้ทรงจากโลกนี้ไปเพื่อประโยชน์ของพระองค์เอง แต่ทรงจากโลกนี้ไปทรงเสด็จขึ้นสู่สวรรค์ทรงประทับณเบื้องขวาพระหัตถ์ของพระเจ้า พี่น้องครับสิ่งต่างๆที่พระเยซูทำ เพื่อเราทั้งหลายทุกคน เราจึงเชื่อและหวังใจครับว่าพระเยซูทรงกระทำสิ่งเหล่านี้ ความสำคัญของหลักคำสอนข้อนี้นะครับ ก่อนที่เราจะเข้าไปสู่เนื้อหา ขอให้เราที่จะนมัสการพระเจ้าด้วยบทเพลง เพลงนี้นะครับปรากฏอยู่ในเพลงชีวิตคริสเตียนบทที่หนึ่งร้อยยี่สิบสองนะครับ คริสต์มาในไม่ช้า Christ is coming ให้เรานมัสการพระเจ้าด้วยกันนะครับ
ยามแสงทองส่องฟ้าสว่างแล้วและความมืดกำลังสูญหาย คลายประตูใหญ่ในสวรรค์เปิดข่าวประเสริฐเผยแพร่กระจาย แล้วมีเสียงกระซิบแก่ใจข้าและชาวฟ้าพากันร้องเพลง เนื้อเพลงนั้นสำคัญแก่ตัวข้าคือพระคริสต์มาเป็นราชา เนื้อเพลงนั้นสำคัญแก่ตัวข้าคือพระคริสต์มาเป็น ราชา บางเวลาเหมือนเสียงพระบาทาทรงดำเนินมาอยู่เคียงข้าง แม้หนทางข้างหน้ามืดมัวแต่พระเยซูเป็นแสงสว่าง จงร้องเพลงยินดีด้วยจริงใจเหมือนได้ร้องกับเหล่าเทวา จงเตรียมตัวเพราะจวนหมดเวลาและพระคริสต์มาครองโลกา จงเตรียมตัวเพราะจวนหมดเวลา แล้วพระคริสต์มาครองโลกา คอยพระองค์เป็นเวลาช้านานจะปรากฏแก่เราไม่ช้า และความบาปความโศกเศร้าสูญหายข้าคอยท่าพระองค์จะมา และเดี๋ยวนี้จนหมดเวลาแล้วเมืองสวรรค์จะลอยลงมา เป็นความหวังแน่นอนแก่ใจข้าคื พระคริสต์มาในไม่ช้า เป็นความหวังแน่นอนแก่ใจข้า คือพระคริสต์มาใน ไม่ช้า
พระเยซูจะเสด็จมาในไม่ช้านะครับพี่น้องครับ การที่พระเยซูเสด็จขึ้นสู่สวรรค์รับพระสิริของพระเจ้าถูกยกชูขึ้นมานะครับ เพื่อประโยชน์ของใครคำตอบคือเพื่อประโยชน์ของพวกเรา พี่น้องครับในเช้าวันนี้นะครับ ผมจะแบ่งปันประโยชน์ทั้งสิ้นทั้งหมดนะครับ อยู่ห้าประการด้วยกันครับห้าประการด้วยกันซึ่งเป็นประโยชน์ของพวกเราเมื่อพระเยซูเสด็จขึ้นไป ประการแรกนะครับ พระเยซูเสด็จขึ้นไปเตรียมที่ไว้สำหรับเราทั้งหลายซึ่งเป็นผู้เชื่อ ผู้ที่ไว้วางใจพระองค์ พระธรรมยอห์นบทที่สิบสี่ข้อที่สามนะครับ พระธรรมยอห์นบทที่สิบสี่ข้อที่สาม และถ้าเราไปจัดเตรียมที่ไว้สำหรับท่านแล้ว เราจะกลับมาอีกรับท่านไปอยู่กับเรา เพื่อว่าเราอยู่ที่ไหนท่านทั้งหลายจะอยู่ที่นั่นด้วย บทฟังอีกครั้งครับ และถ้าเราไปจัดเตรียมที่ไว้สำหรับท่านแล้ว เราจะกลับมาอีกรับท่านไปอยู่กับเรา เพื่อว่าเราอยู่ที่ไหนท่านทั้งหลายจะอยู่ที่นั่นด้วย พระคัมภีร์ตอนนี้นะครับเป็นพระคัมภีร์ที่หนุนใจเรามากว่าพระเยซูได้เสด็จกลับไป บนสวงสวรรค์เพื่อจัดเตรียมที่ไว้สำหรับพวกเราครับ พวกเราผู้ที่เป็นผู้เชื่อไว้วางใจในพระองค์ พระเยซูจะเสด็จกลับมาอีกรับเราไปอยู่กับพระองค์ครับ นี่เป็นคำหนุนใจ เป็นความหวังอันเจิดจ้าของเรา ประการที่สองครับ พระเยซู ทรงปฏิบัติหน้าที่เป็นมหาปุโรหิต คำว่ามหาปุโรหิตนั้นก็คือเป็นผู้กลางครับ พระเยซูเป็นมหาปุโรหิตผู้ทรงอยู่ระหว่างพระเจ้ากับพวกเรา เป็นผู้กลางผู้เดียว ระหว่างผู้ที่เชื่อ กับพระบิดาพระเจ้า และพระเยซู ก็กำลังอธิษฐานทูลขอพระเจ้า เพื่อเรา ในพระธรรมฮีบรูบทที่เจ็ดข้อยี่สิบห้านะครับพระธรรมฮีบรูบทที่เจ็ดข้อยี่สิบห้า ด้วยเหตุนี้ พระองค์จึงทรงสามารถเป็นนิจที่จะช่วยคนทั้งปวงที่ได้เข้ามาถึงพระเจ้าโดยทางพระองค์นั้นให้ได้รับความรอด เพราะว่าพระองค์ทรงพระชนอยู่เป็นนิจ เพื่อเสนอความให้คนเหล่านั้น เพียงครับโปรดฟังอีกครั้งครับ ผมจะในเวอร์ชันหนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่งให้ฟังนะครับ ด้วยเหตุนี้พระองค์จึงทรงสามารถเป็นนิจ ที่จะช่วยคนทั้งปวงที่ได้เข้ามาถึงพระเจ้าโดยทางพระองค์นั้นให้ได้รับความรอด เพราะว่าพระองค์ทรงพระชนอยู่เป็นนิจ เพื่อช่วยทูลขอพระกรุณาให้คนเหล่านั้น เพื่อนครับจากพระคัมภีร์ข้อนี้ ทำให้เรารู้ว่าพระเยซูมีความสามารถ มีฤทธานุภาพเป็นนิจครับที่จะช่วยคนทั้งหลายที่เข้ามาถึงพระเจ้าโดยทางความเชื่อให้ได้รับความรอด ในขณะที่พระเยซูทรงช่วยเราอยู่นั้นพระองค์ก็ทรงช่วยอธิษฐานทูลขอพระกรุณาให้กับพวกเรา พี่น้องครับนี่คือมหาปุโรหิตครับ ในข้อยี่สิบหกนั้นได้พูดต่อครับว่ามหาปุโรหิตเช่นนี้ แหละที่เหมาะสำหรับเรา มหาปุโรหิตเช่นนี้แหละหมายถึงมหาปุโรหิตแบบพระเยซูนี่แหละครับ เหมาะสำหรับเราดีที่สุดสำหรับเราแล้ว คือเป็นผู้ที่บริสุทธิ์ เป็นผู้ที่ปราศจากอุบายไร้มลทิน แยกจากคนบาปทั้งปวงประทับอยู่สูงกว่าฟ้าสวรรค์ ข้อยี่สิบเจ็ดครับพระองค์ไม่ต้องทรงนำเครื่องบูชามาทุกๆวัน ดังเช่นมหาปุโรหิตคนอื่นๆ ผู้ซึ่งตอนแรกถวายสำหรับความผิดของตัวเองแล้วจึงถวายสำหรับความผิดของประชาชน ส่วนพระเยซูได้ทรงถวายเครื่องบูชาเพียงครั้งเดียว คือเมื่อพระองค์ได้ทรงถวายพระองค์เองต่อพระเจ้า พี่น้องครับนั่นคือสิ่งที่เป็นความแตกต่างระหว่างมหาปุโรหิตกับ กับพระเยซูนะครับ มหาปุโรหิตธรรมดา กับมหาปุโรหิตแต่พระองค์เดียวแตกต่างกันครับเพราะว่ามหาปุโรหิตแต่ พระองค์เดียวนั้นพระองค์ถวายบูชาครั้งเดียวครับ แต่มหาปุโรหิตธรรมดาธรรมดาเขาต้องถวายบูชาสองครั้งเขาต้องชำระมลทินตัวเองก่อน และถึงจะชำระมลทินประชาชน พระเยซูนั้นพระองค์ไม่มีมลทินครับ พระองค์ไร้ความบาป ไร้ซึ่งความบาปพระองค์บริสุทธิ์เพราะฉะนั้นพระองค์จึงไม่ต้องถวายบูชาเพื่อยกบาปตัวเองแต่ถวายบูชาด้วยพระองค์เองบนไม้กางเขน ยกบาปของพวกเรา นี่คือประการที่สองครับ ประการที่สามครับ ประโยชน์ของการที่พระเยซูได้ถูกยกชูขึ้นก็คือการที่พระองค์ จะ ปราบศัตรูของพระองค์ให้อยู่ใต้พระบาทของพระองค์ พระเยซู จะปราบศัตรูของพระองค์ให้อยู่ใต้พระบาทของพระองค์ พี่น้องครับเราดูในพระธรรมหนึ่งโครินธ์บทที่สิบห้า สิบห้านะครับข้อยี่สิบห้า ยี่สิบหกครับ หนึ่งโครินธ์บทที่สิบห้าข้อยี่สิบห้า ยี่สิบหกครับ เพราะว่าพระองค์จะทรงปกครองอยู่ก่อน จนกว่าพระองค์จะได้ทรงปราบศัตรูทั้งสิ้นให้อยู่ใต้พระบาทของพระองค์ ศัตรูตัวสุดท้ายที่พระองค์จะทรงทำลายนั้นก็คือความตาย พี่น้องครับโปรดฟังอีกครั้งครับ เพราะว่าพระองค์จะต้องทรงปกครองอยู่ก่อน จนกว่าพระองค์จะได้ทรงปราบศัตรูทั้งสิ้นให้อยู่ใต้พระบาทของพระองค์ ศัตรูตัวสุดท้าย ที่พระองค์จะทรงทำลายนั้นก็คือความตาย ประการที่สี่ครับ พระคริสต์จะทรงมอบอำนาจแห่งการปกครอง ให้กับพระเจ้าพระบิดา หลังจากที่พระองค์ทรงปราบสิ่งสารพัดเรียบร้อยแล้ว แล้วก็เหตุการณ์เกิดขึ้นตามลำดับนะครับ ในบทที่ สิบห้า ข้อ ยี่สิบสี่ นะครับของพระธรรมหนึ่งโครินธ์ พระธรรมหนึ่งโครินธ์บทที่ สิบห้า ข้อ ยี่สิบสี่ นะครับ ต่อจากนั้นจะเป็นวาระที่สุด บัดนั้นพระคริสต์จะทรงมอบแผ่นดิน ไว้แก่พระบิดาเจ้า เพราะพระองค์จะได้ทรงทำลายเทพผู้ครอง ศักดิเทพ และอิทธิเทพหมดแล้ว พระคัมภีร์ตอนนี้ชัดเจนนะครับ วาระที่สุด ก็คือพระเยซูจะมอบแผ่นดินไว้แก่พระบิดาเจ้า หลังจากที่พระเยซูได้ทรงทำลายเทพผู้ครองศักดิเทพอิทธิเทพนั่นคือมารซาตานครับ สิทธิอำนาจของเทพเหล่านี้ หมดลง เพราะว่าพระเจ้าประทานให้กับเขาเพียงชั่วคราวเท่านั้น ที่เขาจะออกมาอยู่ในโลก และจะล่อลวงบรรดา ประชาชาติทั้งหลาย พี่น้องครับ พลังแห่งความตายจะถูกทำลาย ประการสุดท้ายครับในวันนี้ ประการที่ห้า ภายหลังสิ่งเหล่านี้คนของพระเจ้าจะชื่นชมยินดี เมื่อได้อยู่กับพระเจ้าโดยตรง และเราจะเป็นเสมือนดังพระคริสต์ผู้ซึ่งเป็นผลแรกของชีวิตนิรันดร์ พระเจ้าพระเจ้านะครับในพระธรรมหนึ่งโครินธ์บทที่สิบห้าข้อยี่สิบสาม พระธรรมหนึ่งโครินธ์บทที่สิบห้าข้อยี่สิบสามครับ แต่ว่าจะเป็นไปตามลำดับ คือพระคริสต์ทรงเป็นผลแรก แล้วภายหลังก็คือคนทั้งหลายที่เป็นของพระองค์ ในเมื่อพระองค์เสด็จมา พี่น้องครับ เป็นไปตามลำดับนะครับเป็นตามขั้นตอน พระเยซูเป็นผลแรก หลังจากนั้นก็คือพวกเราครับ พวกเราคือพระคัมภีร์เขียนไว้ว่าคนทั้งหลายที่เป็นของพระคริสต์ พี่น้องครับเราเป็นของพระคริสต์ไหมครับ ถ้าเราเป็นของพระคริสต์ เราก็จะ เป็นขึ้นจากความตายเพราะเนื่องจากพระเยซูพระองค์ทรงเป็นผลแรกของการเป็นขึ้นมาจากความตายแล้วไม่ตายอีกเลย พี่น้องครับขณะที่เราเป็นขึ้นมาจากความตายนั้น ร่างกายของพวกเราซึ่งเป็นผู้เชื่อไว้วางใจในพระเยซู ก็จะเป็นเหมือนพระเยซูครับ เราจะเป็นเหมือนดั่งพระคริสต์ เราจะเป็นผู้ที่ สะท้อน ความเป็นพระเยซูหรือที่เราเรียกว่า Christ like ก็คือความเหมือนกับพระเยซู ให้กับสรรพสิ่งที่พระเจ้าทรงสร้างได้เห็น นั่นคือเรากำลังสะท้อนพระฉายของพระเจ้าตั้งแต่พระเจ้าทรงสร้างอาดัมครั้งแรก เราทั้งหลายซึ่งเป็นผู้ชอบธรรมในพระเยซู เราเป็นลูกของพระเจ้าพระบิดา เราเป็นของพระคริสต์เราเป็นคนของพระองค์เราจะสะท้อนพระฉายของพระเจ้าออกมา นั่นคือวัตถุประสงค์ของการทรงสร้างครับ พี่น้องครับเนื้อหาสาระหลักๆก็จบลง ประการเช่นนี้ ผมอยากจะขอสรุปนะครับ ในหัวข้อที่ยี่สิบแปดของปุจฉาวิสัชนา Question and Answer ของ Westminster นะครับก็คือเป็นเรื่องของการถูกยกของพระเยซู การถูกยกชูขึ้นของพระเยซูขึ้นสู่พระสิรินะครับภาษาอังกฤษใช้ว่า Christ glorification หรือ Christ glory นะครับ พี่น้องครับพระเยซูถูกยกชูขึ้นสู่พระสิริของพระองค์ โดยการเป็นก็มีความตายครับ นั่นคือประการแรก ประการที่สองคือโดยการเสด็จขึ้นสู่สวรรค์ ประการที่สามคือพระองค์ประทับณเบื้องขวาพระหัตถ์ของพระเจ้าพระบิดา และประการสุดท้ายครับพระองค์จะเสด็จมาพิพากษาโลกในวันสุดท้าย พี่น้องครับการรับพระสิริของพระเยซูคริสต์นั้น ส่งผลให้กับพวกเราครับ ห้าประการ ที่ได้กล่าวในวันนี้นะครับ ประการแรกคือเราจะมีที่ที่พระเยซูจัดเตรียมไว้ ประการที่สอง เรามีพระเยซูผู้ทรงเป็นมหาปุโรหิต เป็นผู้กลางเพียงผู้เดียวระหว่างเรากับพระเจ้า และพระเยซูก็กำลังอธิษฐานทูลขอ เผื่อเรา ทุกคน ประการที่สามครับ พระเยซูจะปราบศัตรูของพระองค์ให้อยู่ใต้แทบพระบาทของพระองค์ ประการที่สี่ครับ พระเยซูจะทรงมอบอำนาจการปกครอง ให้กับพระเจ้าพระบิดา หลังจากที่พระองค์ปราบสิ่งสารพัด นั่นหมายความว่าเราจะถูกครอบครองโดยพระเจ้าพระบิดาในที่สุดเราจะอยู่ภายใต้การปกครองของแผ่นดินสวรรค์ก็คือพระเจ้าครับ แล้วสุดท้ายนะครับ ก็คือการที่เราจะชื่นชมยินดี เพราะเราได้อยู่กับพระเจ้า เราจะเป็นเหมือนดั่งพระเยซูคริสต์ สะท้อนพระสิริของพระเจ้า เราเป็นพระฉายของพระองค์ นี่คือ ความหวังใจ ที่สูงสุด ของการที่พระเยซูได้ทรงถูกยกชูขึ้น ในที่สุดนั้นเราจะรับ พระสิริของพระเจ้า เช่นเดียวกันครับ ขอพระเจ้าเสริมกำลังพี่น้องที่รักทุกท่าน แล้วพบกันใหม่วันพรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ